สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับแม่ครูแพนอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระโอะค่ะ สระโอะเป็นสระเสียงสั้นรูปสระมีสระโออยู่หน้าพยัญชนะต้น สระอะอยู่ข้างหลัง เมื่อคำนั้นมีตัวสะกดสระโอะจะลดรูป ต่อไปเราฝึกอ่านคำสระโอะไม่มีตัวสะกดนะคะคำที่หนึ่งค่ะ โปะ ปอโอะโปะ โตะ ตอโอะโตะ โก กอโอะโกะ โปะ ปอโอะโปะ โด ดอโอะโด โจ จอโอะโจ โบ บอโอะโบ โผ ผอโอะโผ โฟ ฝอโอะโฟ โถ ถอโอะโถ โค ขอโอะโค โย ยอโอะโย โค คอโอะโค โช ชอโอะโช โล ลอโอะโล โละเสื้อ โปะ ปอโอะโปะ โปะแป้ง โปะ ปอโอะโปะไม้ตรีโปะ โปะไฟ โตะ ตอโอะโตะไม้ตรีโตะ ใต้โต๊ะ ต่อไปเราฝึกอ่านประโยคนะคะ ประโยคที่หนึ่ง พ่อซื้อโป๊ะไฟ ประโยคต่อไป แม่โปะแป้งให้น้อง ประโยคต่อไปค่ะ แมวอยู่ใต้โต๊ะ ย่าโละเสื้อผ้า เด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆนะคะจะได้เก่งๆค่ะต่อไปจะได้เรียนตัวสะกดนะคะ สำหรับคลิปสระโอเอาไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ